เทคนิคการ เฮ็ดกระเป๋าตังค์
เมื่อสแกนใบหน้าไม่ผ่านก็ต้องทำแบบนี้
อืม
เอาเฮ็ด
ไปเบิ่งมันหันไปจังไหนแล้ว
นี่
นี่มาตายยายเก้าหนึ่งนะ
ถึง ถึงเปียดทั้งอันถึงเปียดโทรศัพท์ทั้งไฟสาย
แกเหยียบโทรศัพท์ด้วยนะนะ มันหนึ่งล้อกำลัง
มันสมุนของเขาสิหมุนอ้อมเขียวๆเลยได้ใหญ่
มันจะเป็นเด็กยากไม่ได้เอาเงินเขาเนี่ยเนาะ
ของตัวข่อยก็ยากเลยของตัวข่อยเฮ็ดก้อน
มึงไปแย่งไอ้แล้วเนี่ยป่ะ
อีแอนเฮ็ดหยังเว้นมันก็สำเร็จอยู่เด้
อืม
ที่แรกนะมาอีปลาเผาเฮ็ดขันเจ้า
ได้บ่
แย่งดี
มือตรวจสอบแล้วนะมึงเจ้าบ่เอามา
ๆกล้องมันมืดอะ
ตะก้อนเขาพุ่นน่ะอย่าท่านได้ได้อยู่เอา
มันบักคุยเฮ็ดให้
นั่นนั่นนั่นที่เลยอ่ะ
ได้ปะ
ได้ สแกนไปเฮ้ยสำเร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาลุกขึ้นสาธุ โอ้ยกูนอนนอน
มานอนที่ไหนมานอนปวดคออะไร
เออวันนั้นก็ปวดคออีก
ปวดเพราะที่ให้ป้าเฮ็ดจังเสียกับว่าป้างอกแงกกันนะ
รอกันมาเนี่ยมือแรงมืออื่นจังค่อยมา